เจอแล้วหนึ่งตัว แน่ ของจริงของจริง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ ทุกคน โมพามาจับแมงอีนูนใหญ่ ใหญ่ไหม นี่ค่ะอีกหนึ่งตัว อุ้ย ใหญ่ นี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งตัว ใหญ่สมคำล่ำลือ จับอยู่คนเดียวโมอยู่คนเดียว นี่อีกหนึ่งตัว เห็นแวบๆอยู่ฝั่งนี้ นี่อีกหนึ่งตัว นี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งตัวนางแอบกับนางแอบ ฮะฟินอยู่คนเดียว โอ้ย แล้วโน่นจะลุไปยังไง ในเมื่อมันมีเราต้องไปนะคะ อุ้ยตกหลุม นู่นมันอยู่ฝั่งโน้น นี่ค่ะทุกคน สองตัว สามตัวค่ะ นี่เห็นไหม โอ้ยโอ้ย หล่นไปแล้ว ขอเปิดก่อนนะคะ เปิดพระอบ นี่ค่ะ โอ้ย บิน บินไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวหาก่อน อุ้ย อุ้ย ไปไหน รอดไหม ไม่รอด แต่ตรงนี้ไม่เห็นตรงมันลงอ่ะ
มันอยู่แถวๆนั้นอะ เออแถวๆตรงนั้นอะ ข้างหน้าหน่อยหนึ่งข้างหน้าหน่อยหนึ่ง
ตามเอาจนเจอ แล้วดู ขากางเกงค่ะ <laughs> เท่ไหมคะ ไป นี่ค่ะ หนึ่งตัว นี่ ฮะ เฮ้ยต้นนี้หลายตัว โอ้ เดี๋ยวนะอย่าล้มสิ เดี๋ยวบิน นี่ค่ะ โอ้ นี่ โห มีไหม
มีนู่นนู่นนู่น
อุ้ยนี่สองตัว
มีนู่นอีก
โอ้ มีตัวหนึ่ง ต้นนี้เตรียมอยู่กันเยอะเท่าไหร่ หมดแล้ว นี่ค่ะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว หล่นหล่นค่ะนี่ค่ะ สี่ตัว โอ้ยลูกยาติด เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นอยู่ทางนี้อีก หายไปไหนแล้ววะ นี่ค่ะอีกหนึ่งตัว ฮะ นี่ นี่ค่ะ อีนูนที่เราได้ สาวน้อยในทุ่งหญ้าค่ะ <laughs> นั่งขี้เหรอลูก นั่งขี้เหรอลูก <laughs> ในอีกหนึ่งตัวแอบค่ะแอบ มีคนไปจับที่ดงมะม่วงนะคะเขา เขาขย่มต้นนะ เขาได้เป็นกระสอบปุ๋ยเลยอะแต่ไม่รู้ว่า ว่ามันดงมันอยู่ตรงไหนเอาล่วง นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน หนึ่งตัว นางแอบอยู่นี่ <laughs> นี่ค่ะทุกคน เจออีกแล้ว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัว นี่ ช่วยโมหาหน่อยทุกคน ใครตาดี มีไหมมีไหม นี่ค่ะอีกหนึ่งตัว หลบอยู่ใต้หลังใบไม้ ไหน ตั้ม นี่อีกหนึ่งตัว หลบอยู่ข้างใน ออกมาซะดีๆฉันได้ จับเพื่อนเธอเป็นตัวประกันไว้แล้ว โอ้ย ล่วง เจอไหมเจอไหม นี่นี่ ออกมา เจอละ ตรงนี้หนึ่งตัว นอ โอ้โห ลูกลูกมาตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ถ้าตรงนี้ไม่มีลูกหญ้าเดินลัดมาเลย ถ้าดอกสีม่วงมีมันจะไม่มีหญ้าไอ้นั้น อีแม่ต้องการความช่วยเหลือ มันอยู่บนนี้ ถ่าย
อันนี้ฝีมือน้องไมค์คนเดียวนะคะ
ใช่ไหมถ้าอ้อนมันว่าใช่หรอ แต่หากลับมาก็ได้จ้า เดี๋ยวมันก็ไปถึงเลย จะวนกัน นี่ค่ะ นึ่งตัว ได้ออกกำลังกายค่ะ นี่ค่ะอีกหนึ่งตัว ทีมงานเราหาอยู่นู่น นี่ค่ะหนึ่ง ตาเยี่ยวค่ะตาเยี่ยว ไม่ แล้วเราเก็บนำหน้าเขาแล้วเขาเดิน นี่ค่ะ นี่ค่ะหนึ่งตัว น้องรอดอยู่ตรงนี้ ยังมันเป็นเมอร์เวล เดินไปเลย นี่ค่ะทุกคน มาเก็บนานหรือยังเนี่ย เต็มโหลเลย เมื่อกี้หันส่องอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม นี่หล่นอยู่ในร้านเลย
โอ้
มันขยับได้เหรอ
ถ่ายด้วยเหรอ
จ้า นี่ตัวยังใหญ่ นั่นแหละมันต้องดึกหน่อย เอามามุดเอามุด แล้วเขาก่อนจะมืดมาเก็บเปล่าล่ะ
เคยมาหนหนึ่ง
ต้องมองเอา มองตาหนึ่งตัว นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่น ไหนนั่น
เขาเก็บอยู่เขาห้าอยู่บนต้นไม้นั่นไง
อันน่ะอันน่ะนึกว่าหล่น
เอง ตรงนู้นใช่ปะ
โนด
ใช่ไหมนะต้นไม้น่ะ
ไม่รู้ดิ
ใช่ก็ตัวใหญ่ไปมั้ง ไม่ใช่ใช่ป่ะ
นู่นนู่นตรงกลางนู่น
โอ้ยได้ไงมดวิ่งมา
มาจอจอจอ
เอาไม่เอากลางถนนวิ่งไม่ทัน
มันเหยียบที่แตกว่า ไม่อยู่ลงไหน
เราไม่ตกทำไมกลางถนนอ้าวไม่ตก
ตัวใหญ่เลยเนี่ยจะบินแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้มาเราไม่เจอสักตัว นี่ค่ะผลงานของเราคืนนี้ กี่ตัวไม่รู้แต่ที่รู้ๆยิบยับ ระยิบระยับค่ะเฮ้ยออกมา